จักรโค้งหรือจักรพันริมยี่ห้อSUREรุ่น SR-R1 มีทั้งแบบโค้ง 3 4 และ 5 เส้น รุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานจักรคุณภาพดี ทันสมัยระบบมอเตอร์ไดเรกที่มีคุณสมบัติเสียงเงียบ ปรับความเร็วได้ในราคาที่ประหยัดค่ะ รุ่นที่จะมาสาธิตเป็นจักรโค้ง 4 เส้นรุ่น SR-R1-4D ค่ะ โค้งได้ด้วยความเร็วสูงสุดในขณะที่ฝีเข็มยังคงเรียงตัวกันอย่างสวยงาม มีหน้าจอดิจิตอลติดตั้งที่หัวจักรสำหรับตั้งค่าการใช้งาน ออกแบบสวยงาม เป็นระบบมอเตอร์ไดเรกทันสมัย ต่อตรงเข้ากับตัวจักร เป็นระบบทำให้เสียงเงียบ ลดเสียงดังรบกวนขณะเครื่องจักรกำลังทำงาน และยังช่วยประหยัดไฟกว่า 70% อีกด้วยค่ะ โดยรุ่นนี้จะสามารถปรับความเร็วรอบในการเย็บให้ช้าหรือเร็วได้ตามต้องการ โดยสามารถปรับความเร็วสูงสุดได้ที่ 6,500 รอบต่อนาทีค่ะ สามารถปรับความกว้างแคบของฝีเข็มได้ตามต้องการ มีไฟ LED ส่องสว่างอยู่บริเวณหัวเข็ม ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถมองเห็นชิ้นงานได้ชัดยิ่งขึ้น สามารถกำหนดเข็มปักหรือเข็มยกเมื่อเย็บชิ้นงานเสร็จก็ได้ค่ะ โดยวิธีการปรับความถี่ห่างฝีเข็ม ปลดตัวล็อกฝาข้างออก จากนั้นกดปุ่มปรับถี่ห่างค้างเอาไว้ และหมุนล้อตามระดับความถี่ห่างที่ผู้ใช้งานต้องการ เมื่อได้ระดับความถี่ห่างที่ผู้ใช้งานต้องการแล้ว ให้ปล่อยมือจากปุ่มที่กดค้างเอาไว้ค่ะ
เราลองเย็บดูว่ามันห่างเท่าไหร่ไม่พอเราก็ปรับใหม่
หน้าจอแสดงผล มีขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้อย่างเข้าใจง่าย สะดวก โดยหน้าจอจะประกอบไปด้วยปุ่มฟังก์ชันการใช้งานตั้งแต่ ระบบกำหนดเข็มปักขึ้นลงเมื่อเย็บชิ้นงานเสร็จ ระบบเปิดปิดไฟ LED และปรับเพิ่มลดความเร็วรอบ โดยปุ่มตัว P ไว้สำหรับเข้าหมวดตั้งค่าต่างๆ ปุ่มตัว S ไว้สำหรับบันทึกการตั้งค่า ปุ่มบวกและลบไว้สำหรับการเพิ่มหรือลดความเร็วรอบ โดยรุ่นนี้ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 6,500 รอบต่อนาที และความเร็วต่ำสุดอยู่ที่ 200 รอบต่อนาที แม้ผู้ใช้งานจะเหยียบแป้นน้ำหนักมากเท่าไหร่ความเร็วก็จะไม่เกินไปตามที่ตั้งค่าไว้ค่ะ โดยสามารถค่อยๆเหยียบเพื่อควบคุมความเร็วได้ตามน้ำหนักการเหยียบได้ค่ะ ปุ่มกำหนดระบบเข็มปักขึ้นลงเมื่อเย็บชิ้นงานเสร็จ วิธีการกำหนดระบบเข็มปักขึ้นลง ให้กดปุ่มรูปเข็ม จากนั้นกดปุ่มตัว P หากหน้าจอขึ้นคำว่า UP จะเป็นแบบเข็มปักขึ้น
เนี่ยมันจะขึ้น เราหยุดจากเมื่อไหร่เขาจะยกก็คือเข็มยก เนี่ยยก หยุดก็คือยก หยุดก็คือยก นี่คือเข็มยก
หากหน้าจอขึ้นคำว่า DM จะเป็นแบบเข็มปักลง
เนี่ย
อันนี้เข็มปัก
อันนี้เข็มปัก
ทีละ
เอาเข็มปักหมดพื้นเลย
อันนี้เข็มปัก และปุ่มเปิดปิดไฟ LED ค่ะ